ผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ธนวัฒน์ พลวิชัย ได้ออกมาเปิดเผยจากการสำรวจสถานภาพแรงงานไทย ที่มีรายได้ต่ำกว่า 15,000 บาท ปัจจุบันมีภาวะหนี้สัดส่วน 93.7% และไม่มีหนี้ 6.3% โดยแรงงานไทยมีหนี้สินครัวเรือนเฉลี่ย 16,216 บาท และมีเงินต้องผ่อนชำระต่อเดือน 6,639 บาท ถือว่ามีหนี้ครัวเรือนสูงขึ้นในรอบ 5-6 ปี สำหรับการประเมินการใช้จ่ายของแรงงานในวันแรงงาน 1 พฤษภาคมนี้ คาดว่าจะมีเงินสะพัดประมาณ 1,965 ล้านบาท ขยายตัว 2.3% จากปีก่อน ถือว่าต่ำที่สุดในรอบ 4 ปี สิ่งที่แรงงานต้องการให้รัฐบาลช่วยเหลือคือ 1. ดูแลค่าครองชีพ 2. สวัสดิการที่เหมาะสม 3. แก้ปัญหาการเมืองให้เร็วที่สุด 4. กระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นตัว และ 5. การเพิ่มทักษะฝีมือแรงงานใหม่ให้มีคุณภาพ